พอสเก็ตเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเป็น first fitting งาน luxury จะไม่ใช้ผ้าจริงเด็ดขาดนะคะ ใช้ผ้ามัสลินนะ หรือว่าผ้าดิบแบบเนี้ยตัดขึ้นมาฟิตจนทุกอย่างมันโอเคแล้วเราถึงจะไปลงผ้าจริง โปรเจกต์นี้ของลูกค้าเนี่ยสร้างลายผ้าขึ้นมาใหม่เพื่อชุดชุดนี้ของเขานะคะ สมัยที่ Dream เรียนแฟชั่นดีไซน์ต้องทำ Photoshop ทำ Illust เพื่อเราก็จะต้อง create งานพิมพ์ผ้าเองออกมาแต่เพื่อนๆสังเกตอันเนี้ยไฟล์เดียวกันแต่พิมพ์ออกมาบนผ้า สอง ชนิดก็คือ cotton กับโพลีเอสเตอร์ทำไมถึงจะต้องใช้ผ้าที่ fabric material แตกต่างกัน เพราะการดูดซึมของสีแตกต่างกันอย่างโพลีเอสเตอร์ดูดซึมสีได้ดีกว่า แต่ความละเอียดจะน้อยกว่า cotton เทคนิคงานพิมพ์ก็จะไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าไฟล์กราฟิกเนี่ยเราจะมีบอก Pantone เอาไว้แล้ว แต่เวลาพิมพ์มาบนผ้าจริงมันก็จะไม่เหมือนกับในจอ อันนี้มันเป็น sketch แบบ super sketch นะคะ จะต้องเขียนขึ้นมาเลยว่า layer นี้เป็นลายอะไร เวลาเสร็จสมบูรณ์ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะได้ลายผ้าแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ ข้อดีตอนที่อยู่ที่อเมริกาค่าแรงมันแพง เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเป็นเราเดินไปซื้อผ้า pattern ทำเอง fitting นางแบบเอง ตัดเย็บเอง เพราะฉะนั้นมานั่งสเก็ตจินตนาการก่อนว่าเวลาเราจะวางผ้าเนี่ย อย่างแขนเสื้อมันไม่ได้วางตรงๆ มันต้องวางเอียง วางเฉลียง ถ้าคนที่ไม่เป็นเรื่อง pattern จะไม่ get ตรงนี้เลย แล้วยิ่งถ้าคนไม่ get เรื่องงานกราฟิก งาน texture ผ้าก็คือคุยกับกราฟิกยากมาก แต่ด้วยความที่เราเป็น all in one นะคะ ไอเทคนิคการทำ pattern ต่างๆอะตอนเรียนเราก็ได้มาเยอะละ แต่พอตอนที่เราไปทำงานกับอย่าง Proenza Schouler เงี้ย แบรนด์ที่เขาดังระดับโลกขนาดนั้นอะงานดีไซน์ของเขามันก็จะมี pattern อะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าน่าสนใจแบบ complicate ไม่ใช่ pattern ธรรมดา มันก็ทำให้เราเรียนรู้เทคนิคการทำ pattern เยอะขึ้นไปอีก ถ้าคุณจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ที่มีคุณภาพจริงๆ คุณจะต้องตัดเย็บเป็น คุณจะต้องเลือกผ้าเป็น เพราะ pattern เดียวกัน ผ้าต่างตัดออกมาใส่แล้วไม่เหมือนกัน เนื่องจากการ draping ของผ้า เรียกว่า character ของผ้ามันไม่เหมือนกัน อันที่สองคือ ถ้าคุณทำ pattern เป็น คุณจะไกด์แนะนำช่าง pattern ได้ว่าเวลาเย็บออกมาแล้วเนี่ย ได้ดีไซน์แล้วก็ fitting บนตัวเราเนี่ยเหมือนกับสเก็ตที่คุณวาดฝันเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เทคนิคการเย็บก็เช่นเดียวกัน ผ้ามัสลินแบบนี้มันเป็นผ้าแข็งเย็บง่ายมาก แต่ถ้ามันเป็นชีฟองซิลปุ๊บอื้อหือแค่รีดก็ยากมากแล้วนะ ตะคงตะเข็บแต่ละชั้นนี่คือรีดผิดด้าน fitting ออกมาความสวยไม่เท่ากันนะคะ ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ ที่สนใจอยากจะเป็นแฟชั่นดีไซน์นะ คุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง แล้วคุณจะเข้าใจในทุกมิติของการทำเสื้อผ้า คุณก็จะไกด์คนอื่นๆ ได้มากขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการแต่งตัวในแบบของคุณค่ะ วันนี้ขอแปลงร่างเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปประชุมกับทีมกราฟิกแล้วค่ะ